สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ในวันนี้เราแนะนำให้ชมกับ เชฟโรเลต อาวีโอ นะคะ เป็นรุ่นตัวพิเศษค่ะ ตัวท็อปนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย cc ค่ะ รถไม่เคยแก๊สนะคะ ขับดีประหยัดน้ำมันค่ะ เป็นรุ่น Sport เอส เอส รุ่นนี้นะคะ ตัว Minor Change หมดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเกียร์นะคะทุกท่าน สนใจไปทดลองขับกันก่อนได้ค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะคะ ภายในสวย แอร์เย็นฉ่ำ เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องดี ช่วงล่างดีค่ะ สนใจทดลองขับด้วยตนเองนะคะ ภายในค่ะ มีจอ Android นะคะ ดู YouTube ได้ ดูหนังฟังเพลงได้สบายๆนะคะ เป็นรถเจ้าของขายเองค่ะ ราคา สี่หมื่นแปดพัน บาท โอนกรรมสิทธิ์เปลี่ยนชื่อให้ผู้ซื้อเมื่อตกลงซื้อขายกันนะคะ เพื่อความสบายใจของทั้งสองฝั่งค่ะ สนใจเน้นติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ทุกท่านเป็นเบอร์ติดต่อของเจ้าของรถคันนี้โดยตรงค่ะ โทรไปคุยด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์โดยตรงของตัวท่าน แอดมินแนะนำเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ